ดูตรงนี้ติดครับ นี่ อีกสามตัว อุ้ย ตรงนี้อะไรครับนี่ รอยขาวเลย อุ้ยปลากระบอกเลยพาน ผ่านมิดได้อะไรแล้วเนาะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้พาออกมาลอยอวนริมชายฝั่งกันนะครับ อวนปลากระบอกเหมือนเดิม หัวเดิมเลยครับผม แล้วก็เวลาที่เรามาลงกันเนี่ย ประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับ เราจะลอยไปจนถึงช่วงค่ำเลย น้ำกำลังลงครับ และเดี๋ยวเราจะอยู่จนถึงหัวน้ำขึ้นเลยอ่ะ อ่ะนู่นฝั่งนู้นเป็นในพรานมิตรกับน้องสาวนะครับกำลังปล่อยอวนของตัวเองอยู่เหมือนกัน บรรยากาศสวยมากๆครับผมอยู่ที่บ้านสะพานหินนะตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ เป็นชายหาดในชุมชนที่หมู่บ้านช่างณเดชน์นะครับนี่ ดูสิสวยไหมก็มีพี่ๆน้องๆนะชาวประมงชาวบ้านแล้วก็มาหากินกันเหมือนกันครับ บางคนก็มาคาดหอย บางคนก็มาลอยอวน ผมเก็บบรรยากาศให้ดูซะก่อนนะช่วงเย็นๆ แสงสวยๆแสงสุดท้ายครับผมบรรยากาศสวยมากๆ แล้วอวนของเราเนี่ยลงมาแล้วนะครับ ลอยไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะรอจังหวะไปกู้เนาะ เราจะกู้รอบละประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงอะครับ แล้วก็พาเจ้าตัวเล็กๆมาเล่นน้ำทะเลตอนเย็นๆด้วยอ่ะแตงโมกับเฟสสวัสดีครับก่อนเร็วน่นเป็นลูกๆหลานๆครับที่บ้าน <laughs> ตามมาเล่นน้ำด้วย เด็กๆก็ชอบนะครับ น้ำทะเลนี่ วันนี้ทะเลมีคลื่นนิดหน่อยแต่ว่าน้ำใสครับผม อุปสรรคของเราอย่างหนึ่งของการลอยอวนคลิปนี้ก็คือน้ำค่อนข้างที่จะใส ปลาจะไม่ค่อยเก่งครับ แต่ว่าก็ดูเรื่อยๆ เดี๋ยวช่วงค่ำอาจจะดีกว่านี้ครับ อ่ะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูซะก่อนเนาะมาครับ <laughs> ตรงนี้ทีเดียวสี่ตัวนะ ติดแล้วครับนี่ ก็เดี๋ยวมากู้กันรอบแรกครับปลดปลากัน ก่อนจะเริ่มปลดปลากันเนี่ย วันนี้เราเจอเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นจอมลุยแล้วนะ <laughs> นี่
ครับผมสวัสดีครับผม
อ่ะยูโรวิถีพื้นบ้านใช่ไหม
ครับผม
ถ้ามาทะเลทีไรต้องมีเจ้าถิ่นนะ
ใช่
อ่ะวันนี้ถ้ามาเสร็จงานช้าเหรอ
ใช่ครับ
ช่วยงานย่าใช่ไหม
ใช่
นู่นครับ ก็เดี๋ยวเราปลดกันก่อนครับพานมิตรอยู่ตรงนู้นไกลๆนู่นอ่ะเดี๋ยวให้ยูโรถ่ายครับ เดี๋ยวผมปลดปลาให้ชมแล้วกัน ปลาสดๆริมชายฝั่งครับ วิถีชีวิตแบบบ้านทุ่งนี่ก็หากินง่ายนะบ้านช่างณเดชน์ มีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มมีทั้งภูเขาทั้งทะเลครับ ขอให้ได้ออกหาครับก็ได้กิน บรรยากาศดีไหมยูโรเย็นๆยูโรเนี่ยบ้านเขาน่าอิจฉานะครับเขาอยู่ติดคลองน้ำเค็มแล้วก็อยู่
โอเคเลยครับ
ใกล้ทะเลบ้านยูโรเนี่ยห่างจากทะเลประมาณ สองร้อยเมตรถึงไหม
น่าจะถึงนะประมาณนั้น
อ่า ปกติได้ออกมาวางป่ะล่าสุดเห็นทำคลิปเลยนะธงปลาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่มีครับ ไม่หมาน
หน้าแล้งมันใช้เหยื่อ เขียดไม่เก่งยูโรต้องใช้ เหยื่อพวกเหยื่อหน้าดินอะเหยื่อปลิงบกตัวทากนะหรือว่าเหยื่อไส้เดือนลองดูใหม่โอเคป่ะ
ได้เลยครับ
<laughs> เห็นเห็นถ่ายคลิปลงช่องอยู่ไม่ได้ปลาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าใช้เขียดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ลองใช้พวกไส้เดือนหรือพวก ปลิงบกดูตัวทากอะไรเงี้ย ไปลองใหม่นะแล้วได้แล้วลงคลิปให้
ได้ครับ
เอฟ ซี ดูด้วยใช่ไหม
ได้ครับ
<laughs> ตอนนี้มีคลิปอะไรมั่งไหมไหมไหมอ่ะ
ก็เดี๋ยวกำลังจะไปทำคลิปดักปูลมอยู่ครับ
อ๋อ บรรยากาศสวยๆริมทะเลครับ จุดนี้สี่ตัว วิธีสาวอวนดูเนี่ยอวนริมชายฝั่งอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเรามาลอยอวนเป็นคู่แล้วก็จะช่วยกันสาวฝั่งทุ่นคนหนึ่งฝั่งตีนตะกั่วคนหนึ่งแต่ว่าวิธีการถ้าสาวดูคนเดียวเนี่ย สาวตีนจะง่ายสุดครับนี่ สาวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ดูตรงนี้ติดครับ นี่ อีกสามตัว เอ๊ะอันนี้น่าจะ ปลาอะไรอ่ะโลรู้จักไหม
กะปิป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ ขาวนกยางหรือเปล่า หรือว่าหลายๆที่เรียกปลา อะไรเดี๋ยวดูชัดๆสีเสียดหรือเปล่า ช่างณเดชน์เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ขาวนกยางหรือสีเสียดเนาะแล้วแต่พื้นที่ มันจะคล้ายๆปลาไอ อะไรนะ เฉลียบอะครับเออ คล้ายๆปลาเฉลียบ บรรยากาศเย็นๆกู้อวนเพลินๆนี่ ชีวิตคือความสุขที่สุดแล้วครับกับการหากินแบบพื้นบ้านแบบนี้เนาะ ใครอยู่ในเมืองก็อาจจะคิดถึงวิถีความเป็นอยู่แบบนี้นะใครอยู่น้ำเค็มใครอยู่ลูกทะเลนะครับ ตัวนี้ห่อสักแข็งเลยไปทางไหน หาทางออกไม่เจอ นี่ สามตัวซ้อนๆครับตรงนี้ ติดอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับนี่ ตัวสวยด้วย
อ่ะดูดิ ตัวไหม นี่ ตัวนี้ครับของดี ปลากระบอก มาลอยอวนปลากระบอกนี่ต้องได้นะ <laughs> ไม่งั้นพิษอวนนะนายพราน นี่ครับ กระบอกบ้านหรือว่ากระบอกขาวครับผม นี่นี่นี่อันนี้ก็ของดีอย่าง เห็ดโคนครับ แต่ตัวมันน้อยเหลือเกิน ตัวนิดเดียวครับ ยังเป็นอยู่นี่ ปล่อยมันไป นี่ ติดอวนอีกซะละอายุนไกลหน่อย รอบแรกพอได้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปพักบนฝั่งรอลุ้นรอบที่สองกัน รอยที่สองนี่ก็เรารอมืดเลยนะครับ ยูโรกลับบ้านไปแล้วครับมืด ก็เหลือผมกับพันมิตรสองคนวันนี้แม็กไม่ได้มาด้วยนะแม็กติด งานแต่งเพื่อนครับ เดี๋ยวไปดูรอบนี้ว่า จะเด็ดไหมครับพอจะติดอะไรบ้างไหม <laughs> ช่วงนี้ก็น้ำดันขึ้นแล้วนะนายพาน
น้ำขึ้นเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ เอา ปลากระบอกครับ ตัวสวยด้วยนะนี่ใหญ่เลยครับ
ออกบ้าน
บอกขาวใช่ไหม
บอกเขา
อ่ะ รอยแรกก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> กู้มาตอนยังไม่มืดครับ อะไรครับตัวนี้
บอกบอก
กระบอกโอ้ โดนกระบอกติดติดกันเลยนะครับ พอเริ่มมืดเนี่ยหัวน้ำขึ้นก็ชักจะเริ่มดีแล้วนะพาน น้ำเริ่มขุ่นหน่อยด้วยนะนี่เนาะ
น้ำเริ่มขุ่นด้วย
ลอยอวนชายฝั่งนี่น้ำขุ่นครับถึงจะเก่ง น้ำขุ่นแล้วก็ให้เป็นช่วงหัวน้ำขึ้นเนี่ย จะเด็ดครับ ตัวนี้อะไรนายพาน
ไปโคน
ปลาเห็ดโคนเหรอ เมื่อช่วง เอ่อกลางวันปล่อยไปตัวแล้วนะ ตัวนี้ใช้ได้ใช่ไหม
ตัวนี้ใช้ได้แล้ว
โตแล้วเหรอ อ้าวนั่น
ได้แล้ว
ปล่อยตัวน้อยไปตัวนึงครับเมื่อช่วง กลางวันนะ
มาจากไหน
อะไร หอยหอยสวนเหรอ หอยสวนพันเม็ดก็คือปูเสฉวนใช่ไหม ตัวนี้อะไรอ่ะ เอ้าตัวนี้ปลาเห็ดโคนสวยเลยครับ ปลาเห็ดโคนหรือว่าปลาทรายนะ ตัวนี้ติดอีกแล้วครับ เต็กเล้งเหรอ
ตัวปากแหลม
ไม่พลาดแน่นอนครับลอยอวนชายฝั่งแบบนี้ปลาเต็กเล้งนี่ ติดตลอด ติดอยู่ที่ปากเขาแหละเนาะ
อืม
ฟันคม
ฟัน
ฟันคมฟันเรียงเป็นตับเลยครับ
ลงไม่อยากลง
กระบอกอีกแล้วเหรอ
บอก
แหมกระบอกชักเริ่มติดทีครับ
บ้านบอกบ้าน
อวนที่เราเอามาวางเนี่ยขนาดตาอวน สามจุดห้า เซนนะครับ ลึก ห้าสิบ ตา แล้วก็ยาว ร้อย เมตรครับผม เป็นอวนสำเร็จรูปของ ร้านอ่าแปะประมงนะครับ อ่าเขาส่งมาเป็นสปอนเซอร์ให้เรา ก็คือเขาให้เรามารีวิวให้นั่นแหละ <laughs> ถ้าราคาซื้อซื้อเนี่ย จากร้านก็น่าจะประมาณ พันสามพันสี่นะนายพันนะอวน อวนเตี่ยวมืออย่างเงี้ยอวนหมาดอย่างเงี้ยครับ ไปหาซื้อกันได้ถ้าใครอยาก เอ่อจะลอยอวนปลากระบอกชายฝั่งเนี้ยครับผม ชุดนั้นน่ะล่ะปลาดอกหมากเหรอ
ดอกหมาก
ปลาดอกหมากครับ
เอาไปด้วย
เอาวะ
อ่า
เอา
เอาไป แกงซับอร่อยนะ
เหรอ <laughs> พันมิตรปลาดอกหมากแกงสับอร่อยนะ ติดที่ตีนอวนก็ต้องเป็นอะไรเห็ดโคนนะ
ไปเห็ดโคน
เห็ดโคนมันจะวิ่งหน้าดินครับหน้า หน้าหาดทรายหน้าพื้นทรายข้างล่างอ่ะ จะติดอยู่ที่ตีนอวนเป็นหลัก เห็ดโคนนี่เห็ดเห็ดโคนนี่ก็เป็นปลาร้านอาหารนะนายพันเนาะ แกงป่าเด็ดมากๆครับ ตัวนี้ปลาอะไร
ปี
อ่ะไหนเดี๋ยวดูดิ เอาไฟออก ปลาตัวแบนๆนี่นะ เขาเรียกปลากระปีนะเนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นจะตกกล้องแล้วเนี่ย
อืมปี
<laughs> น้ำเริ่มขึ้นครับคลื่นจะเริ่มสูง ปลากระปี อุ้ยตรงนี้อะไรครับนี่ รอยขาวเลย อุ้ยปลากระบอกเลยพาน บอกไหมกระบอกเลย
บอก
อ้าวเนี่ย อะไรขอดูปลากระบอกใกล้ๆหน่อย เผื่อใครไม่เคยเห็นนะ <laughs> ปลากระบอกนี่เป็นปลาเศรษฐกิจนะคงจะรู้จักกันทั้งประเทศครับ ปลากระบอก ปลาเห็ดโคนเนี่ยวิ่ง อ่าใต้พื้นทรายเนาะปลากระบอกเนี่ยวิ่ง ผิวน้ำใช่ไหม
อันนี้วิ่งเกี่ยวน้ำ
ปลากระบอกจะติดกลางๆอวนจะติดอ่าตรงทุ่น ปลาปลาเห็ดโคนจะติดที่ตีนอวนเป็นหลักครับ ผ่านมิดได้อะไรแล้วเนาะอุ้ยปูดำ แหมของดีครับ ปลดแบบนี้คงต้องหักกล้ามไปแล้วเนาะในพานเนาะ
อืม
ปูดำหรือว่าปูทะเลนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสองคนต้องสองคน
เดี๋ยวว่าจะหักกล้ามเลย จับยากนะนี่
<laughs> เอา
ข้างไหนมันจะฟ้ามือก่อนเนี่ย
<laughs> เอาให้ดีนะ อ้าว
อืม
ปูดำครับ นอกทะเลนี่สีเขียวๆเนี่ยเรียกปูขาวแล้วนายพาน
อันนี้เขาเรียกภูเขา
เออ มัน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 ชื่อปูทะเลเนาะ
เนี่ย อืม
แต่ว่ามันทั้งมีทั้งชนิดเป็นปูดำกล้ามแดง ปูขาวแบบนี้ครับแล้วก็ยังมีปูเขียวอีก
อืม
หลายๆคนชื่อก็รู้จักในนามปูทะเลนั่นแหละ <laughs> จะคนละอย่างกับปูม้านะ แต่ปูม้าก็อยู่ในทะเลนะนายพาน
เหมือนกัน
<laughs>
อันนี้ภูเขาภูเขา
เผื่อใครไม่รู้นะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆอะไรเราก็พยายามบอกซะหน่อยเนาะ และอะไรที่เราไม่รู้ก็ เพื่อนๆพี่น้องนานา เอฟ ซี เนี่ยก็แบ่งปันมาให้พวกเราครับก็เรียนรู้ กันไปเรื่อย อะไรที่เราไม่รู้เราก็ได้เรียนรู้จาก เอฟ ซี อะไรที่เรารู้เราก็แบ่งปันไปเรื่อยครับ สุดแล้วนะนายพัน
สุดแล้ว
ก็ได้ทักเท่าไหร่ยกโชว์หน่อย คร่าวๆเดี๋ยวเราจะทิ้งไปอีกรอยนึงแล้วนายพันเนาะ
อืม
อ่ะ โอ้ไม่น้อยแล้วครับ
พอได้อยู่
เดี๋ยวรอบสามเนี่ยเราจะ เก็บอวนกันเลยแล้วเราจะเอาปลาเข้าไปปลดที่ฝั่งครับ ตอนนี้เราก็เข้าฝั่งไป รอเวลาก่อน รอบสุดท้ายเนี่ยเก็บขึ้นมาแล้วนะนายพราน ติดอีกหลายตัวอยู่เนอะนุ่น
หลายตัวอยู่
โอเคเดี๋ยวผมช่วยกันปลดปลาให้ หมดอวนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีเนาะว่าคลิปนี้เนี่ยได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ปลดปลาเก็บล้างอวนเสร็จแล้วนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูปลาที่ได้วันนี้กันนะ นี่ครับผม ได้เป็นมื้อสบายๆครับนี่ ปลากระบอกมีกี่ตัวนะ หกเจ็ดตัวครับแล้วก็ปลาเห็ดโคนเนาะ แล้วก็ปลาอื่นๆอีกหลากหลายนะครับกับการ หากินริมชายฝั่งคลิปนี้เนาะได้ปูดำมาตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมจะเอาวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยไปทำเมนูอะไรก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับ เท่านี้ก็ได้มื้อแล้วครับผม มาครับมาพบกับครัวพื้นบ้านนะ <laughs> คุณยายยิ้มรออีกแล้ววันนี้ก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันนะยาย
จ้า
อ่ะแล้วก็ใส่อะไรครับ
ใส่กระเทียมจ้า
กระเทียมสับกับ รากผักชีใช่ไหม
จ้า
วันนี้เนี่ยเราจะทำเมนู
จื้อปลาจ้า
จื้อปลากระบอกใช่ไหม
จ้า
ปลากระบอกที่เราไปลอยอวนกันมานะยาย
จ้า
อ่า มาทำเมนูแบบพื้นบ้านทางตราดบ้านเราทางนี้เนาะ
จ้า
เราต้องเจียวกระเทียมเนี่ยให้เหลืองหอมก่อนนะยาย
จ้า
อ่า จากนั้นก็เติมน้ำครับผม ระหว่างรอน้ำเดือดเนี่ยก็มาดูปลากระบอกของเรานะครับคุณยายทำเสร็จเรียบร้อย ได้ปูดำมาตัวหนึ่งนะ วัตถุดิบจื้อของเราวันนี้ครับผม พอน้ำเดือดได้ที่แล้วเนี่ยยายจะเริ่มปรุงรสก่อนนะยาย
จ้า
ใส่น้ำปลาใช่ไหม
จ้า
ใส่น้ำปลาแล้วตามด้วย
ชูรสจ้ะ
ราชาชูรสนะครับ
จ้า
นี่ แล้วก็
รสราชาจ้ะ
ผงปรุงรสรสราชา แล้วเสื้อเหลืองๆไกลๆนนโบกมือบายบายหน่อยไหม สาวหนองคายนะครับ <laughs> พ่นฮอร์โมนใช่ไหม พ่นอ่าปุ๋ยให้ผักอะครับเนอะใส่หมวกอยู่ข้างหลังนน <laughs> อ่ะตัดมาที่ยายปรุงรสเสร็จแล้วก็เอาปลาลงนะยาย
จ้า
มีทั้งปลากระบอกมีทั้งปูแล้วก็มีปลาดอกหมากอีกสองสามตัวนะยายนะ
จ้า
หอมมากเลยนะยายนะ
จ้า
อืม ปลาจื้อเนี่ยก็คล้ายๆแบบ ต้มจืดทางตราดนะแต่เราใส่น้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ย
จ้า
มันจะทำให้น้ำซุปมีความมันหอมครับ เป็นไงครับยาย
ได้แล้วจ้ะ
อร่อยแล้วเหรอ
จ้ะ
อ่ะยกลงแล้วสุดท้ายเนี่ยยายจะใส่เครื่องหอมเนาะ
จ้ะ
ก็มีต้นหอมซอย อ่าขึ้นช่ายซอยใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็ผักชี เพิ่มความหอมเข้าไปครับผม นี่ น่ากินนะยายนะ อ่ะเดี๋ยวไปชิมกันครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาลองชิมจื้อปลากันหน่อยนะเปียว แล้วที่เห็นตั้งอยู่เรียงรายน่ะคืออะไรครับ
น้ำพริกผัดค่ะ
น้ำพริกผัด เป็นสูตรของคุณยายเฉยใช่ไหม
ค่ะ
ชื่อว่าน้ำพริกอะไร
น้ำพริกปานิตา
เป็นชื่อลูกสาวของคุณยายเฉยใช่ไหม ก็ยายเนี่ย กับเปียวกับเด็กๆที่บ้านเนาะเขาทำผลิตภัณฑ์ ขายด้วยก็คือน้ำพริกผัดปานิตาใช่ไหม
ค่ะ
ก็วันนี้เรามี โปรโมชั่นมาเสนอก็คือ อ่า ขายเป็นเซตเนาะออนไลน์แบบนี้ก็คือหนึ่งเซตมีกี่กระปุกครับเปียว
ใช่ค่ะ หนึ่งเซตมี หนึ่งเซตมีสี่กระปุกค่ะ
อ่า
อย่างนี้
สี่กระปุกแบบนี้ ปึ๊บ อ่า สี่กระปุกแบบนี้
อย่างนี้
ราคา
ร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีค่ะ
โปรโมชั่นส่งฟรีให้เนาะ
ค่ะ
ก็ใครอยากลองฝีมือคุณยายนะ ยายรับประกันไหมว่าอร่อย
ร้อยจ้ะ
อร่อยเนาะ
จ้ะ
ก็เมนูนี้เนี่ยเด็กๆที่บ้านเนี่ยชอบกินกันมากๆเนาะน้ำพริกผัดคุณยายครับเราก็เลยว่าเออเพื่อนๆพี่น้องน้าๆเนี่ยอยากชิมฝีมือคุณยาย
ค่ะ
เราก็ลองทำผลิตภัณฑ์เพื่อมาขายให้ดูเนาะก็ส่วนหนึ่งก็ใจก็อยากได้รายได้เพื่ออ่าแบ่งปันกันในครอบครัวเนี่ยเนาะคุณยายเนี่ยก็จะได้มีอาชีพเสริมครับแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องนั้นนะ เอฟ ซี เนี่ยก็จะได้ชิมฝีมือคุณยายด้วยก็ลองน้ำพริกไปก่อนแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากสั่งเนี่ยต้องมาสั่งได้ในเพจอะไรนะเปียว
ปานิตาน้ำพริกค่ะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้ทางไหนชูมือ
ทางนี้
ปึ้งอ่าเพจปานิตาน้ำพริกใช่ไหม
ค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวสนใจก็เข้าไปที่เพจแล้วก็สั่งได้เนาะเดี๋ยวให้เปียวลองรีวิวก่อนแล้วกัน
ค่ะ
อ่ะยังไงครับต่อเลย แหมวันนี้กลายเป็น เอ่อช่องวิถีพื้นบ้านรับสปอนเซอร์แล้วครับ แต่จะเก็บตังค์ที่ใครน่ะ <laughs> อ่า เมนูนี้เนี่ยมันเป็นน้ำพริกผัดไม่ใช่เครื่องจิ้มใช่ไหมเปียว
ค่ะ
มันเหมาะสำหรับการเอามา คลุกข้าวกินนะเนาะ
ค่ะ
ก็คล้ายๆพวกน้ำพริกกากหมูอะไรแบบนี้แหละแต่สูตรของคุณยายเนี่ยจะเน้นที่ตัวน้ำที่ตัวพริกกับกระเทียม สับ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 แล้วก็ เอามาผัดปรุงรสอย่างเดียวเลยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ารสชาติเนี่ยจะออกไปทางเผ็ดโดดใช่ไหมเพราะว่าบ้านเราไม่กินหวานนะเปียวเนาะ
ค่ะ
ค่อนข้างจะเผ็ดเลยแหละใครชอบเผ็ดเผ็ดสำหรับใครที่ไม่มีพริกไม่มีอ่าความเผ็ดเนี่ยใช้น้ำพริกคุณยายได้เลย นี่อ่าไหนลองดูหน่อยซิมันเป็นยังไง นี่ครับ พริกผัดยายเฉยนะ <laughs> หนึ่งกระปุกเนี่ยขนาดหนึ่ง
หนึ่งร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัมเนาะแล้วก็แพ็กเกจจิ้งสวยงามครับนี่ดู <laughs> น้ำพริกปานิตานะน้ำพริกผัดแห้งครับผม อ่า อ่ะและจากนั้นทำไงต่อครับเปียว
คลุกใส่ข้าวเลย
อ่า
อืม
นี่ วิธีการกินใช่ไหม <laughs> ก็รีวิวกันแบบบ้านๆแบบนี้เนาะ
ค่ะ อืม
<laughs> ก็อ่ะเดี๋ยวให้เปียวชิมซะก่อน
อร่อยค่ะ มันจะออกเผ็ดแล้วก็มันจะหอม เพราะว่าเราเอาไปผัดให้มันแห้ง
ผัดแห้งเสร็จแล้วก็เรามาอบอีกหนึ่งรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กันมันเหม็นหืนเนาะ
ค่ะ
ก็เอาใจใส่ในการทำทุกขั้นตอนว่างั้นเถอะเนาะ กลืนน้ำลาย <laughs> แล้วก็อ่ะลองลองเลยกินกินเนี่ยเครื่องเคียงเนี่ยก็จะเป็นพวก อ่ากับข้าวที่รสไม่ค่อยเผ็ดนะครับพวกผัดผักพวก อ่าไข่ดาวไข่เจียวไข่ต้มยางมะตูมแบบเนี้ยแล้วก็ต้มต่างๆเนี่ย
ค่ะ
กินกับ ไข่พะโล้เนี่ยอร่อยมากๆ อ่า วันนี้ขายของแล้วครับ <laughs> จะได้ไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะใครอยากลองก็ลองสั่งไปลองดูแล้วกันนะครับพอดีว่าออนไลน์เนี่ยเราจะขายที่กระปุกมันก็ยากเพราะว่ามัน ติดเรื่องค่าส่งค่าอะไรด้วยเนาะ
ใช่
เราขออนุญาตขายเป็นเซตละกันสี่กระปุก
ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทส่งให้ฟรีเลยนะครับอ่าก็ค่าส่งตกนะออเดอร์นึงก็ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบบาทแล้วมั้งเนาะ
ใช่ค่ะ
ราคาน้ำพริกกระตกกระปุกแล้วบางทีก็อาจจะไม่ถึงสามสิบบาทด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ก็อยากให้ลองนะครับใครสนใจเนาะอยากอุดหนุนคุณยายอยากลองชิมก็ ติดต่อได้ที่เพจปานิตาขึ้นให้ทิ้ง ปึ้งโอเคงั้นคุณยายมีอะไรบอกไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีเหรอโอ้ยขายน้ำพริกทำไมนั่งนิ่งเหลือเกินอ่ะคุณยายฮะ <laughs> ก็คุณยายจะได้มีรายได้เพิ่มเป็นอาชีพเสริมพิเศษเนาะ
ค่ะ
โอเคงั้นคลิปนี้เนี่ยตั้งแต่เราไปลอยอวนกันมาแล้วกลับมาทำเมนูพื้นบ้านเปียวมาชิมต้มจื้อให้ดูเนี่ยก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อันไหนให้เจ้าของน้ำพริกเขายกน้ำพริกชูสักหน่อยดิแหมรีวิวเงียบซะเกินอ่ะนี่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  อ่า อร่อยไหม
อร่อยจ้ะ
อร่อยยกนิ้วโป้งหน่อย นี่ครับผม <laughs> โอเคงั้นก็ลากันไว้เท่านี้นะยายเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเรากินข้าวเพลนกันนะครับ อ่ะสวัสดีครับ บ๊ายบาย